YouTube Premium มีกี่ plan แล้ว plan ไหนสมัครแล้วคุ้มกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เนี่ยคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำนะครับผมในส่วนของตัว YouTube Premium นะว่าจะสมัคร plan ไหนคุ้มกว่านะผมต้องพูดก่อนนะผมถ้าใครสมัคร YouTube Premium เนี่ยจะสามารถได้สิทธิประโยชน์มากมายเลย ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วลอง search กันดูนะครับผมหลักๆแล้วก็คือการดูวิดีโอแบบไม่มีโฆษณานะครับผมอันนี้คือแบบ perfect มากดีมากสำหรับคนที่ดูผ่านทีวีหรือว่าดูผ่านมือถือหรือผ่าน iPad อะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะไม่มีโฆษณาอะไรมาคั่นเลยนะครับผมซึ่ง YouTube Premium เนี่ยจะมีหลาย plan นอกจาก Google นะผมวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีกี่ plan แล้วก็จะสมัคร plan ไหนที่มันคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวผมมี plan ในใจที่ผมจะบอกด้วยนะผมว่ามันมันคุ้มกว่ายังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมว่ามีกี่ plan เนาะอันดับแรกนะผมให้เราเปิด YouTube ขึ้นมาเนาะไปที่รูปไอคอนที่เป็นไอ้นี่ของเราเนาะเป็นโปรไฟล์ของเรานะผมใครที่ยังไม่ล็อกอินก็ล็อกอินด้วย Gmail นะผมเข้าไปปุ๊บนะผมจะมีคำว่าการซื้อและการสมัครเป็นสมาชิกนะผมแล้วกดเข้าไปดูนะครับผมมันจะมีอยู่ตรงนี้ผมดูวิดีโอแบบไม่มีโฆษณาด้วย YouTube Premium นะผมซึ่งจะมีแบ่งย่อยไปอีกสอง plan เนาะก็คือ Premium กับ Music นะผมถ้า Music เนี่ยอาจจะได้แค่เพลงเนาะเดี๋ยวเราไปดู Music ก่อนดีกว่านะผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะ Music นะผมอ่ะโอเค Music จะมีประมาณนี้ผมอันนี้สมัคร YouTube Premium Music เพื่อฟังเพลงไม่มีแบบโฆษณากั้นแบบออฟไลน์ในขณะปิดหน้าจอ อันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวแอป YouTube Music เนาะที่โหลดมาสามารถเปิดฟังเพลงไม่มีโฆษณาแล้วก็สามารถพับหน้าจอได้นะครับผมแบบปิดหน้าจอได้โดยที่เพลงมันก็ยังดังอยู่นะครับถ้าไม่สมัครเนี่ยเปิดเพลงปุ๊บปิดหน้าจอไปเพลงอาจจะดับนะผมแถมเวลาเปิดเพลงเนี่ยอาจจะมีโฆษณามาคั่นด้วยนะครับผมแผนแรกก็คืออันนี้แบบใช้คนเดียวเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อเดือนอันนี้ย้ำนะผมว่าเป็นแค่ YouTube Music นะผมไม่ได้รวมถึงพวกดูวิดีโอเนาะแค่เป็นแอป YouTube Music นะครับผมอ่าอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อเดือนก็คือใช้คนเดียวเนาะสมัครคนเดียวจ่ายคนเดียวเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับผมมีแบบรายปีด้วยเนาะถ้าเสียเป็นรายปีก็เดี๋ยวผมจะหารให้ดูนะผมอ่ะเดี๋ยวลองหารให้ดูนะผมถ้าแบบสมัครหนึ่งเดือนใช่ไหมเสียหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคูณหนึ่งปี จะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทอันนี้ใช้คนเดียวเนาะอ่าถ้าสมัครเป็นรายปีเลยนะผมเสียครั้งเดียว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็จะประหยัดไปประมาณสองร้อยหรือสามร้อยบาทนี่แหละนะผมประมาณนี้อันนี้ถ้าซื้อรายปีถ้าใครแบบมีงบหน่อยใช้จ่ายครั้งเดียวเนี่ยจะคุ้มกว่านะครับผมอ่าถ้าแบบครอบครัวนะผมแบบครอบครัวก็คือใช้งาน YouTube Music ก็คือเชิญนะผมสมัครเป็นแบบ Family นะครับผมก็คือสมัครหนึ่งให้เขาปุ๊บสามารถเชิญเพื่อนนะหรือว่าครอบครัวเข้ามาได้อีกประมาณห้า Email นะผมสมมติเราสมัครหนึ่ง Email ใช่ไหม Email A เราสามารถเชิญได้อีกห้า Email ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะผมก็มาหารกันนะสมมติหนึ่ง เก้าสิบเก้านะผมหารสมมติรวมแอดมินด้วยนะผมรวมแอดมินด้วยเป็นหกแล้วกันนะผมรวมแอดมินด้วยเป็นหกนะก็จะเสียเดือนละประมาณสามสิบสามบาทต่อเดือนนะผมซึ่งมันจะคุ้มกว่านะถ้าเสียหลายคนนะผมเสียแค่คนละสามสิบสามบาทต่อเดือนนะผมอันนี้แบบ Family นะอ่าอันนี้สำหรับนักเรียนนักศึกษาอันนี้อาจจะมีเงื่อนไขของเขาเนาะเดือนละหกสิบห้าบาทนะอาจจะมีเงื่อนไขต่างๆที่เขาอาจจะมีบัตรนักศึกษาอะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอ่าทีนี้เราไปดู plan ของ YouTube Premium ที่แบบตัวสุดคุ้มดีกว่านะก็คือสามารถดูได้ทั้งวิดีโอแบบไม่มีโฆษณากั้นสามารถใช้งาน YouTube Music แบบไม่มีโฆษณากั้นก็คือแบบ full นั่นเองถ้า Music จะเป็นแค่ Music จริงๆไม่ใช่วิดีโอนะแต่ถ้า Premium เนี่ยจะได้ทั้งวิดีโอแล้วก็เพลง Music ด้วยนะครับใช้แอปอะไรต่างๆได้หมดเลยนะก็คือแบบ full นั่นเอง อ่ะกดเข้าไปดูแพ็กเกจทั้งหมดนะผมดูแพ็กเกจทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะอ่ะ Premium Lite อันนี้จะไม่ค่อย full นะก็จะมีเงื่อนไขดังนี้เนาะไม่มีโฆษณาวิดีโอในส่วนใหญ่เนาะในส่วนใหญ่ด้วยนะส่วนใหญ่นะไม่มีโฆษณาในส่วนใหญ่อ่าพวก YouTube Kids นะผมแต่ว่าเล่นขณะเลาะหน้าจอเนี่ยอันนี้สามารถจะไม่สามารถทำได้ไม่สามารถใช้งาน YouTube Music ได้นะผมดาวน์โหลดวิดีโอไม่ได้นะผมอันนี้ถ้า YouTube Premium ก็แบบ full เลยผมใช้ได้ทุกอย่างติ๊กถูกหมดเลยไม่มีโฆษณาล็อกหน้าเล่นขณะล็อกหน้าจอได้ใช้งาน YouTube Music ได้ดาวน์โหลดวิดีโอเข้ามาในเครื่องเราได้นะผมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเหมือนกันครับผมถ้าเราคูณเมื่อกี้เนาะหนึ่งห้าเก้าใช้คนเดียวเลยอันนี้แบบ full นะใช้ music แล้วก็วิดีโอได้ด้วยนะผมแบบไม่มีโฆษณากั้นล็อกหน้าจอได้ด้วยนะคูณสิบสองปีละประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับใช้งานต่อเดือนถ้าสมมติถ้าเราสมัครทุกเดือนทุกเดือนในระยะเวลาหนึ่งปีนะเราไปดูว่างว่ามีแบบรายไหนอีกอันนี้รายบุคคลอันนี้รายบุคคลที่เป็นรายปีอ่ะเสียครั้งเดียวก็คือสิบสองเดือนจะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย จากทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถูกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมถูกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทถ้าจ่ายเป็นรายปีเนาะอ่ะแล้วก็แบบนักศึกษานะผมแบบนักศึกษาก็คือเก้าสิบห้าบาทอันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะอาจจะมีเงื่อนไขข้อจำกัดนะผมที่เขาบอกมีข้อจำกัดเนาะอ่ะในส่วนตัวนี้ที่ผมจะแนะนำคือตัวคุ้มสุดนะผมตัวครอบครัวแบบ Family นะผม อ่ะถ้าเรามีเพื่อนพี่น้องหรืออะไรแล้วแต่ในสมาชิกเนี่ยครบอาจจะครบอ่ะสมมติผมติ้งต่างว่าครบทั้งหมดหกคนเลยนะครับผมอ่าหนึ่งคนเป็นแอดมินใช่ไหมล่ะสมัครปุ๊บสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนอันนี้จะไม่มีรายปีนะ อ่าแล้วมีเพื่อนมาร่วมกันอีกห้าคนรวมทั้งหมดเป็นหกคนนะอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหารหกคนตกเรือนละประมาณสี่สิบเก้าบาทเองนะผมซึ่งถูกกว่าอันนี้เยอะเลยซึ่งอันนี้เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะผมถ้าใช้คนเดียวเนาะถูกกว่าไปตั้งประมาณ สมมติสี่สิบเก้าบาท คูณนะผมตีไปประมาณหนึ่งปีแล้วกันนะปึ๊บก็จะตกปีละประมาณห้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดบาทนะอันนี้แบบแชร์กับเพื่อนนะผมถ้าสมมติสมัครคนเดียวก็อย่างที่บอกครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย นะ หนึ่งพันเก้าร้อย เมื่อกี้ห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทประหยัดไปตั้งพันกว่าบาทนะครับผมถ้าสมัครแบบนี้เนาะอ่าแล้ว บางคนเกิดคำถามว่า เอ๊ะ จะไปรวบรวมสมาชิกให้ครบ ห้า คน หก คนได้ยังไงนะผมซึ่งอันนี้ยากมาก อาจจะต้องไปหากลุ่มอะไรที่เขาแชร์กันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยผมทำอยู่นะครับผมในส่วนของแชร์ YouTube Premium ด้วยกันเนาะ ผมจะเป็นคนกลางในการเปิดแชร์ให้นะผมเผื่อใครอยากมาสมัครเนาะ รับรองว่าถูกกว่าสมัครอันนี้แน่นอนเนี่ยสมัคร YouTube ที่เป็นรายเดือนของตัวเองเนี่ยถูกกว่าแน่นอน แล้วก็ถูกกว่าอันนี้ด้วยนะผมต่อปีเนาะถูกกว่าด้วยนะผมอันนี้เราไม่ต้องเสียรายเดือนด้วยนะผมก็คือจ่ายเป็นปีเดียวเลย จ่ายครั้งเดียวนะผมใช้งานได้หนึ่งปียาวๆ ผมจะเป็นคนตัดรายเดือนให้เองนะผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานปีหนึ่งยาวๆได้เลย โดยไม่ติดขัดอะไรนะผมอันนี้ผมจะมีลิงก์ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปให้นะผมสามารถเข้าไปร่วมแชร์แล้วก็ไปดูข้อมูลได้ว่ามีรายละเอียดการสมัครยังไงบ้างนะผมไปดูเครดิตอะไรต่างๆได้นะครับผมผมมีเปิดแชร์อยู่ สอง อย่างนะก็คือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Family แล้วก็ตัว YouTube Premium Family อันนี้มีตัวตนแน่นอนครับผมโอเคหลักๆก็ประมาณนี้สำหรับ plan ที่ผมแนะนำก็เป็นตัวนี้เนาะแต่ถ้าใครมีงบหน่อยก็ใส่ไปเลยครับผมรายบุคคลหรือว่ารายบุคคลรายปีก็จัดได้เลย แต่ถ้าใครแบบอยากอายประหยัดงบหน่อยมีคนดูแล support อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้แผนนี้ได้เลยนะ YouTube ครอบครัวมาสมัครด้วยกันมาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ